สวัสดีค่ะ ครูชื่อชลิดาเกษรพันธ์ สอนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 คลิปนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องลำดับเลขคณิตค่ะ จุดประสงค์การเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ คือนักเรียนสามารถหาความหมายของลำดับเลขคณิต และแก้โจทย์ปัญหาลำดับเลขคณิตได้ค่ะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ จากบทนิยาม ลำดับเลขคณิต คือลำดับที่มีผลต่างที่ได้จากการนำพจน์ที่ n บวก1ลบด้วยพจน์ที่ n เป็นค่าคงตัวที่เท่ากันสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n และเรียกค่าคงตัวที่เป็นผลต่างนี้ว่าผลต่างร่วมค่ะ จากลำดับ 1 5 9 13 17 1บวก4ได้ 5 ค่ะ 5บวก4ได้ 9 ค่ะ 9บวก4ได้ 13 ค่ะ 13บวก4ได้ 17 ค่ะ เห็นไหมคะว่าลำดับนี้มีผลต่างร่วมที่เท่ากันก็คือ 4 นั่นเองค่ะ การเขียนแสดงลำดับเลขคณิต a1 a2 a3 ไปเรื่อยจนถึง an นะคะ โดยใช้พจน์ทั่วไปของลำดับ เราจะกำหนด a1 เป็นพจน์แรก และ d เป็นค่าคงตัว a1 เท่ากับ a1 ค่ะ a2 เท่ากับ a1 บวก d a3 เท่ากับ a1 บวก 2d a4 เท่ากับ a1 บวก 3d และ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d ค่ะ ดังนั้นพจน์ที่ n หรือพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตคือ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d นั่นเองค่ะ จากพจน์ทั่วไปนะคะ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d เราจะเรียก a1 ว่าพจน์ที่ 1 ของลำดับเลขคณิตค่ะ d คือผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิต n คือลำดับที่ n ของลำดับเลขคณิต และ an คือพจน์ที่ n หรือพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ให้พิจารณาว่าลำดับที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่ ข้อที่ 1 ค่ะ ลำดับ 2 5 8 11 14 หาค่าของ d จาก d เท่ากับ an บวก1ลบ an ค่ะ a2 ลบ a1 เท่ากับ5ลบ2เท่ากับ3 a3 ลบ a2 เท่ากับ8ลบ5เท่ากับ3 a4 ลบ a3 เท่ากับ11ลบ8เท่ากับ3และ a5 ลบ a4 เท่ากับ14ลบ11เท่ากับ3เห็นไหมคะว่าลำดับ 2 5 8 11 14 มีค่า d เท่ากันคือ 3 นั่นเองค่ะ ดังนั้นลำดับ 2 5 8 11 14 เป็นลำดับเลขคณิตค่ะ ข้อที่ 2 ลำดับ 3 4 5 7 9 เราก็ทำการหาค่าของ d นะคะ ก็จะได้ a 2ลบ a 1เท่ากับ4ลบ3เท่ากับ1 a 3ลบ a 2เท่ากับ5ลบ1 a 3ลบ a 2เท่ากับ5ลบ4เท่ากับ1 a 4ลบ a 3เท่ากับ7ลบ5เท่ากับ2ค่ะ เห็นไหมคะว่าค่า d ของลำดับ 3 4 5 7 9 ไม่เท่ากัน ดังนั้นลำดับ 3 4 5 7 9 ไม่เป็นลำดับเลขคณิตค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ให้หาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต 2 5 8 11 14 ค่ะ โจทย์กำหนด a1 เท่ากับ 2 เราจะทำการหาค่า d นะคะ จาก a2 ลบ a1 ก็จะได้เท่ากับ5ลบ2เท่ากับ 3 จากสูตร an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d เราจะทำการแทนค่าได้เลยค่ะ an เท่ากับ a1 แทนด้วย 2 บวก n ลบ1แทนค่า d ด้วย 3 นั่นเองค่ะ บรรทัดต่อไปค่ะ an เท่ากับ 2 บวก 3n ลบ3ค่ะ an เท่ากับ 3n ลบ1ค่ะ ดังนั้นพจน์ทั่วไปของลำดับนี้คือ an เท่ากับ 3n ลบ1นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 3 กำหนด 2 พจน์แรกของลำดับเลขคณิตคือ 20 และ 18 ให้หาพจน์ที่ 90 ของลำดับนี้ a1 เท่ากับ 20 และ a2 เท่ากับ 18 นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะนำ a1 กับ a2 ไปหาค่า d ค่ะ d เท่ากับ a2 ลบ a1 เท่ากับ 18 ลบ 20 ดังนั้นค่า d มีค่าเท่ากับลบ2นั่นเองค่ะนำ a1 กับ d ไปแทนในสูตรเพื่อหาพจน์ที่ 90 ได้เลยค่ะจากสูตร an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d จะได้ a 90 เท่ากับ a1 แทนค่าด้วย 20 ค่ะ บวก n ลบ1 n ก็คือ 90 แทน d ด้วยลบ2ค่ะ บรรทัดต่อไปจะได้ a 90 เท่ากับ 20 ลบ178 a 90 เท่ากับลบ158 ดังนั้นพจน์ที่ 90 ของลำดับนี้คือลบ158 ค่ะ ดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ ตัวอย่างที่ 4 กำหนดลำดับเลขคณิต 55 52 49 46 43 ให้ตรวจสอบว่าลบ273 เป็นจำนวนที่อยู่ในลำดับนี้หรือไม่ โจทย์กำหนด a1 เท่ากับ 55 ค่ะ โจทย์กำหนด a1 เท่ากับ 55 d เท่ากับ a2 ลบ a1 เท่ากับ 52 ลบ 55 เท่ากับลบ3ค่ะ สมมุติให้ลบ273 เป็นจำนวนที่อยู่ในลำดับนี้นะคะนำไปแทนค่าใน an ค่ะ จากสูตร an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d จะได้ an คือลบ273 เท่ากับ a1 คือ 55 ค่ะ บวก n ลบ1แทน d ด้วยลบ3ค่ะ บรรทัดต่อไปลบ273 เท่ากับ 55 นำลบ3คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ ได้เป็นลบ 3n บวก3ค่ะ บรรทัดต่อไปลบ273 เท่ากับลบ 3n บวก58 ค่ะ บรรทัดต่อไปลบ331 เท่ากับลบ 3n ค่ะ บรรทัดต่อไปค่ะ n เท่ากับลบ331 หารลบ3ค่ะ ดังนั้นค่า n จะได้อยู่ที่ 110 เศษ1ส่วน3ดังนั้น n ไม่เป็นจำนวนเต็มบวก นั่นคือลบ273 ไม่อยู่ในลำดับเลขคณิต 55 52 49 46 43 สำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ